หนูไม่ชอบแม่ของหนูเลย แม่หนูชอบหลงหลงลืมลืมๆ และทำผิดอยู่บ่อยๆ
มาแล้วค่ะบะหมี่ใส่ผักบุ้งเยอะๆ
นี่เจ๊โอ้บอกกี่ครั้งแล้วไม่เอาผักบุ้งไง
ไม่ไม่เอาผักบุ้งเหรอ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะคะขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะไปแล้วค่ะ
โอ้ มากี่ครั้งก็อย่างนี้ทุกครั้งอ่ะ
แม่หนูบอกกี่ครั้งแล้ว ว่าคุณลุงชัดอ่ะเขาไม่กินผักบุ้ง
เงินทอนค่ะ
ทำไมทอนให้ผมแค่เนี้ยต้องทอนยี่สิบบาทดิ นี่จะโกงใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยยี่สิบใช่ไหมอ่ายี่สิบบาทค่ะ
ความจำของแม่เริ่มแย่ขึ้นเรื่อยๆ
ตอนนี้ฉันโตแล้ว บางครั้งฉันก็มาช่วยแม่ที่ร้าน
นี่จ้ะบะหมี่ไม่ใส่ผักของลุงชัด
<laughs> ฮะนี่พลอยใสอะเนี่ยโอ้นี่โตเป็นสาวขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่แล้วก็สวยด้วย ลูกแม่ทำมาให้ลูกกินแน่ พิเศษเลยนะ
แต่อาการลืมของแม่ ก็แย่ลงไปเรื่อยๆ
แม่ หนูไม่กินเผ็ด
ไม่กินเผ็ดเหรอ
คุณหมอคะ มีทางรักษาไหมคะ
อาการของแม่คุณ ไม่มียารักษาครับ เราทำได้แค่รักษาตามอาการ เพื่อไม่ให้มันหนักไปกว่านี้ หมอเสียใจด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ มาแม่หนูช่วย
อ๋อโอ้โหคุณลูกค้าจะทำอะไร เอ่อจะกินอะไรนั่งเลยค่ะจดไว้นะคะสั่งไว้เลยค่ะ
จนวันนี้อาการของแม่หนักมาก
เอ้าทำไมยังยืนอยู่ล่ะนั่งสิคะโอ้หนูหนูร้องไห้ทำไม มีปัญหาอะไรโหไม่ต้องร้องไห้นะไม่ต้องร้องไห้นะเดี๋ยวเดี๋ยวป้าให้กินฟรีนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยวป้าให้กินฟรีจดเลยจดเลยจดเลย อ๋อ ไหนมีปัญหาอะไรบอกเล่าให้ป้าฟังหน่อยสิ
คือหนูคิดถึงแม่ค่ะ
เอ้า คิดถึงแม่ก็ไปหาแม่สิ เออ ป้าก็มีลูกสาวอยู่คนนึงนะรุ่นรุ่นหนูนี่แหละ โอ้ หลังๆเขาไม่ค่อยมาหาป้าเลยอ่ะ สงสัยจะงานยุ่ง โอ้ไม่รู้ว่าอากาศหนาวแล้วอ่ะ จะมีคนห่มผ้าให้เขาไหม
แล้วลูกสาวป้าชื่อพลอยใสใช่ไหมคะ
ใช่ ลูกสาวป้าชื่อพลอยใส
คุณป้าลองมองหน้าสิคะว่าหน้าคุณคุณไหม
หนูชื่ออะไร
หนูชื่อพลอยใส ลูกสาวแม่ไง
หนูพลอยใสจริงๆด้วย พลอยใสลูกแม่ แม่คิดถึงหนูมากเลยแม่คิดถึงหนูมากเลย
ถึงโรคอัลไซเมอร์ของเธอจะทำให้เธอหลงลืมไปหลายสิ่ง แต่สิ่งที่เธอไม่เคยลืมเลยก็คือชื่อของลูกสาวของเธอ